สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาอัปเดตกิจกรรมของเกม อี เอ Sport FC Mobile ให้ฟังนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยนะที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Neon Week สาม กิจกรรม La Liga Hero Part สอง ศูนย์ฟุตบอล ต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็มีโค้ดแจกของฟรีด้วยนะครับหนึ่งโค้ดใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ไอ ดี Password หรือ อี ไอ ดี ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at at CookieLand หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ เริ่มด้วยศูนย์ฟุตบอลนะครับ ศูนย์ฟุตบอลในวันนี้ก็มีตัวแจกฟรีใหม่มาเนาะก็คือวิลเลียมนะ ตามที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนเลยนะครับ ก็สามารถมารับฟรีกันได้นะ เป็น โอ อาร์ เก้าสิบหก นะครับ อันนี้ก็รับไปเลยนะ โอเค ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับผม แล้วก็ ที โอ ที ดับเบิลยู ก็มีอัปเดตมาด้วยนะครับในวันนี้ ตัวก็จะตามนี้เลยนะ มีบูโน่ มีเมสซี่นะครับเนี่ย แล้วก็ตัวอื่นเนาะ ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ใครอยากจะแลกตัวไหนก็มาแลกกันได้ เมสซี่นี่ก็ไปร้อยสองอะนะ บูโน่นี่เพิ่งมาครั้งแรกวะไม่มีลูกศรบวกนะครับ ก็เป็นร้อยสองเหมือนกัน เออใช้แต้มเท่าไหร่เนี่ย ใช้โอ้โหใช้พันแปดนะ ใช้เยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็พันแปดนะครับ โอเค ส่วน พี โอ ที เอ็ม นี่ยังไม่มีอัปเดตนะ พี โอ ที เอ็ม จะอัปเดตใน week ต่อไปนะครับเนี่ยเหลือเจ็ดวันเห็นไหมข้างล่างนี้ ตัวใหม่นี้ก็จะตามคลิปที่ผมเคยพูดไปเลยนะ คลิปก่อนๆก็จะมีซาร่าพรีเมียร์ลีกลาลิก้าจะเป็นซานเซส ส่วนบุนเดสเนี่ยจะเป็นกูลาซี่นะครับ แล้วก็ ซี ดี เอ อันนี้จะเป็นมัวนี่นะ แล้วก็ลีกเอิงจะเป็นกุยลี่นะครับ ประมาณนั้นเลย เออ ก็เดี๋ยวรอได้เลยนะ ต่อไปก็เรื่องต่อเวลาพิเศษนะ ก็จะประกาศอยู่ในข่าวเลยนะครับ ก็คือโทเค็นต่อเวลาพิเศษ ศูนย์สอง จะถูกขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ตามที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วเลยนะ ว่าเขาจะขยายเวลาเนาะ จากวันที่ สาม เดือน สี่ กลายเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ นะครับ เขาก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ แล้วก็ในต่อเวลาพิเศษในวันนี้ก็รีเซ็ตมาแล้วนะครับเนี่ย สามารถมาสุ่มกันได้นะสำหรับไอ้สี่หมื่นแต้มนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มตัว drop มาด้วยนะในวันนี้ ก็จะมี Neon week สามนะเห็นปะมีเอสเซียน คาวบรองลีเซ่เนี่ยจะเป็นของ week สามนะ แล้วก็มี week สอง week หนึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ week หนึ่งป่ะถ้าผมจำไม่ผิด week สอง week สามเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาเนาะในต่อเวลาพิเศษ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็จะมี week สาม week สอง week หนึ่งอยู่ ใครจะมาสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะในต่อเวลาพิเศษ ก็ประมาณเท่านี้เลยนะที่มีอัปเดตเข้ามานะครับ ต่อไปก็กิจกรรมลาลิก้านะครับ กิจกรรมลาลิก้าก็จะเปิดลาลิก้าทัวร์สัปดาห์สองมาให้เราเล่นแล้วนะ ทีมเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ ทั้ง สี่ ทีมนะ แล้วก็มี quest รีมาให้เราทำด้วยนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยจะทำได้แค่ทีเดียวนะ แล้วก็รับได้รอบเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้คือถ้าเรากดดูในของ week แรกอะ quest มันก็จะเหมือนของ week สองเลยนะ ผมลองแล้วเนี่ยเห็นนะ มันคือ quest เดียวกันเลยนะครับ พอเราทำเสร็จก็รับได้แค่ทีเดียวนะ ตรงนี้ อันนี้เผื่อใครสงสัยนะครับ มันไม่มีอะไรเอออ่ะแล้วก็ติดตามลาลิก้านะครับ ในสัปดาห์นี้ก็จะไม่มีแมตช์สำคัญใหม่มานะครับ เพราะว่ามันจะติดวันหยุดหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากหยุดพักนานาชาตินะ ก็คือ FIFA Day อะไรง่ายๆ มันไม่มีเตะลีกอะครับลาลิก้าก็เลยไม่ได้มีอะไรให้เราเล่นนะ ในรอบนี้สำหรับติดตามลาลิก้ากดดูก็ได้นะ เห็นปะเนี่ยมันไม่มีให้เรากดเล่นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเตะนะใน week นี้ง่ายๆ ทุกทีมเลยนะครับ อันนี้ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะก็ตามนี้เลยนะเดี๋ยวทีนี้ก็มีเขียนไว้ตรงนี้นะเห็นปะก็เดี๋ยวรออีก week นึงนะ ถึงจะมีให้เล่นนะครับเนี่ยมันจะปลดล็อกในอีก เจ็ด วันง่ายๆ ของเกียรติยศเนี่ยก็มีปลดล็อกมาเพิ่มเติม ก็คือตอนแรกจะปลดแค่ สอง ตัวบ้า week แรกก็คือเอโร่กับมอริเอนเตเนาะใน week นี้ก็ปลดฟอร์รันมา แล้วก็ปลดชาบี้อลองโซมาให้เรารับกันด้วยนะครับ ก็สามารถมารับกันได้ปูโยยังไม่ปลดนะอีก เจ็ด วันนะครับและอันนี้ก็เหมือนกันคันติวิล่าก็อีก เจ็ด วันนะ ตัวใหม่ๆเนี่ยไม่มีนะ เออที่อยู่ในพงในแพ็คอะไรพวกนี้เนี่ยมากดดูในร้านค้าก็ได้ ก็ยังเป็นตัวเดิมๆอยู่นะเป็นปะเป็นลาฟินยาโมดิตกิตมัน คาซิยาสชาฟี่เฮอร์นันเดสอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมหมดเลยนะ ไม่ได้มีตัวใหม่นะครับผมสำหรับลาลิก้าเท่านี้เลยนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีตัวใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับสำหรับกิจกรรมลาลิก้าอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ผมยังไม่มีข้อมูลนะนะตอนนี้ ต่อไปก็บันทึกเหตุการณ์ฮีโร่นะครับ ในวันนี้ก็จะมีอัปเดตทีม B เข้ามานะ ก็จะตามนี้เลยนะครับ มีกูตีโรเบโตฮัมซิก นัว แล้วก็มาตูเอดี้นะครับห้าตัวนี้เลยนะ โอ อาร์ กับเม็ดเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ วิธีการรับนักเตะพวกนี้ก็เหมือนเดิม ใช้แต้มเดิมในการแลกเลยนะ ก็คือโทเค็นฮีโร่นะครับ แต่ก็จะใช้จำนวนมากขึ้นเห็นไหมจากเดิมทีม A จะใช้แค่ หนึ่งร้อยเนาะอันนี้ก็จะใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะครับ น่าจะเท่ากันทุกตัวนะ ผมว่ายังไม่ได้กดดูเหมือนกัน เดี๋ยวกดดูก่อน ร้อยแปดสิบ เออ คิดว่าน่าจะเท่ากันทุกตัว ก็ลองมากดดูกันได้นะครับ ส่วนสถาบันอะไรพวกนี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมเนี่ย กดแสดงนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นฮีโร่ ให้เราเล่น skill game match ตรงนี้นะ เพื่อรับโทเค็นพลังกับพลังงานเหมือนเดิม บททดสอบอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยก็ยังมี achievement อะไรเหมือนเดิมนะ วิธีการเดินก็เหมือนเดิมนะครับ ปริศนาฮีโร่ก็มีเพิ่มเข้ามาด้วยอ่ะ ก็จะมีโลโก้เนี่ยเพิ่มเข้ามานะ พวกกูตีอะไรพวกนี้ตัวใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาในทีม B เออทั้งหมดก็เท่านี้เลยนะสำหรับบันทึกเหตุการณ์ฮีโร่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็แค่เพิ่มตัวใหม่เข้ามาวิธีการเล่นยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ต่อไปก็กิจกรรมนีออนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาให้เราเล่นนะใน week ที่สามเนาะก็เล่นเพื่อที่จะรับโทเค็นนีออนนะครับ แล้วก็ของแจกเพิ่มเติมนะ เหมือนกับ week ก่อนๆเลยเนี่ยมีเพชรแดง มีมัชเชลโนแล้วก็มีชิ้นส่วนนะครับนะ ก็ตามนี้เลยนะ ส่วนในรางวัลที่สองเนี่ยวันนี้ก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะ ก็จะมีให้เราเลือกตัวเหมือนเดิมนะครับ ตามหลุดเลยนะ มีเขาโซคเตสแล้วก็มาเชลโนนะครับ โอ อาร์ ก็จะเป็นร้อยสี่นะ ตำแหน่งก็ตามภาพเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนนะว่าจะเลือกตัวไหนสำหรับผมคงเลือกเป็นโซคเตสนะอ่ะเดี๋ยวผมเลือกให้ดูเลยแล้วกัน พอเลือกเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเลือก boost เหมือนเดิมนะเห็นว่ามีเซลล์ประสาทมีกระดูกมีกล้ามเนื้อก็เหมือนรางวัลตอนแรกเลยเหมือนลิเจมซิมมอนอะไรพวกนั้นเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนว่าจะเลือกอันไหนนะ การเลือกเนี่ยก็จะทำให้โซเครเตสที่ได้เนี่ยร้อยสี่ก็จะ stat ไม่เหมือนกันนะครับก็ลองกดเทียบดูกันได้เพราะว่ามันลองกดดูได้เนาะ แล้วก็ในแกลเลอรี่นะก็มีอัปเดต week สามเข้ามานะครับให้เราแลกแต้มกันเนาะก็จะมีตัวตามนี้เลยนะมี เอส ซี เอ็ม มีบองมีเขามีดีเซ่ที่เป็นร้อยเจ็ดนะครับแต้มก็จะตามที่เห็นเลยนะแล้วก็ตัวร้อยหกนะครับวิตินยาลาฟาเอลกิฟไว้แล้วก็ตูรามนะครับส่วนตัวร้อยห้าก็จะสี่ตัวนี้เลยนะพิกฟอร์ดตูรามคานูแล้วก็โอโซลินี่นะครับ ก็แล้วแต่คนว่าจะแลกตัวไหนนะก็เก็บสะสมชิ้นส่วนมาแลกกันนะครับตัวที่น่าแลกเลยผมว่าก็มีบล็องเนี่ยแหละ ดูดีเลยนะโหดนะผมว่าลาฟาเอลนี่ก็ได้อยู่ แล้วก็มีพวกเอเซียนเขานี่ก็โอเคนะรีเซ่นี่ก็ใช้ได้นะครับตัวร้อยเจ็ดนี่ผมว่าเก่งหมดเลยนะ เออถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับแล้วก็ใน challenge นีออนนะครับก็จะมีโซชาแจกฟรีด้วยนะนี่เลยเป็น striker หนึ่งร้อยหกเม็ดแดงนะครับมีมาเชลาโน่ด้วยนะเพชรแดงแล้วก็เงินด้วยนะครับก็จะเล่นเป็นแมตช์กับบอทนะห้าแมตช์ก็จะรับโซชาไปได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ยังไม่หมดยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือชาวตันนะครับชาวตันอันนี้ก็จะเป็นเม็ดแดงเหมือนกัน โอ อาร์ หนึ่งร้อยสี่นะครับจริงๆแล้วก็ร้อยเดียวนั่นแหละ โอ อาร์ เนาะอ่ะแล้วก็มีเพชรแดงนะแล้วก็ชาวตัน base icon ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแมตช์กับบอทเช่นกันนะห้าแมตช์แล้วก็จะรับชาวตันไปได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะสำหรับ challenge เนาะแล้วก็ลอมบาดอนอันนี้ก็รีมาด้วยนะในวันนี้ ก็สามารถมาเล่นกันได้เช่นกันนะครับเนี่ยมีเพชรแดงมีมาเชลาโน่แล้วก็เงินนะครับ ก็แจกมาเชลาโน่เยอะเหมือนเดิมเอออันนี้ก็มีแจกเนาะโซชาลอมบาดอนก็มีชาวตันเนี่ยไม่มีแต่ว่าก็แจกเป็นตัวนะครับแล้วก็กิจกรรมนีออนนะครับก็จะมีแพ็คต่อเนื่องมาให้เราเติมกันด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแพ็คที่ให้รับฟรีนะครับแล้วก็เติมเงินสลับไปเรื่อยๆก็มีทั้งหมดสี่สิบกว่าเลเวลนะครับเหมือนเดิมสี่สิบสามมั้งแล้วก็จะมีการันตีตัวร้อยเจ็ดด้วยนะครับที่เลเวลท้ายๆถ้าเติมจริงๆแล้วเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากจะเติมก็สามารถมาเติมกันได้ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับผม ทั้งหมดก็น่าจะประมาณเท่านี้นะสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับ อย่างสุดท้ายที่จะพูดก็คือโค้ดแจกของฟรีนะครับโค้ดแจกของฟรีก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับก็ผมยังไม่ได้เอาไปลงในคลิปไหนด้วยก็เลยเอามาลงไว้ในคลิปนี้แล้วกันคิดว่าน่าจะยังไม่หมดเวลานะโค้ดก็จะมีชื่อว่า La Liga X FC Mobile นะครับก็สามารถเอาไปกรอกกันได้ใน redeem ของ FC Mobile เลยนะครับผมก็จะสุ่มดอกเป็นตัวหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ด La Liga นะครับก็อยู่ที่ดวงแล้วว่าเราจะได้ตัวอะไรเนาะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กรอกโค้ดเอาไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะกับโค้ดนี้นะถ้าใครยังไม่ได้กรอกนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันคนละทีส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม อี เอ Sport FC Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย